Hytarott สวัสดีค่ะ สวัสดีสำหรับคนที่เกิดในวันอาทิตย์ด้วยนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาดูดวงความรัก คนที่เกิดในวันอาทิตย์ประจำช่วงเดือนกุมภาพันธ์กันนะ ปักหลังเดือนกุมภาพันธ์กันแล้วนะคะ ดูหน่อยสิว่าความรักของคุณนั้นเป็นอย่างไรกันบ้าง ขอเริ่มต้นด้วยพลังงานตัวตนชาววันอาทิตย์ก่อนเลยนะคะ ว่าพลังงานตัวตนของคุณเป็นยังไงบ้างเอ่ย The Star มานะคะ ตัวตนของคุณในช่วงนี้เราก็จะเน้นความสบายๆเนาะ อาจจะไม่ค่อยได้ชอบความวุ่นวายสักเท่าไหร่นะคะ เป็นตัวของตัวเอง ทำเท่าที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจ อันไหนที่เรารู้สึกว่าเราทุกข์ใจเนี่ย เราก็จะปล่อยข้ามมองผ่านเพื่อที่จะเอาชีวิตเราเอาความรู้สึกของเรามันก้าวต่อไปข้างหน้า ให้หัวใจมันไม่หว้าวุ่นนะ ดูหน่อยสิว่าพลังงานจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ความสุขความสมหวัง ความรู้สึกดีๆจะกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะ จะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะ ในช่วงปักหลังเดือนกุมภาพันธ์นี้ แล้วก็จะเป็นเรื่องราวดีๆที่ทำให้หัวใจคุณเองเนี่ย มันพอที่จะมีความกระชุ่มกระชวยด้วยนะคะ พลังงานตัวตนในช่วงนี้นะ ชาววันอาทิตย์ก็ต้องบอกว่าตัวคุณเองเนี่ยค่อนข้างที่จะให้ความสำคัญกับตัวเองเป็นหลักนะคะ ให้ความสำคัญกับตัวเอง ให้ความสำคัญกับความสบายใจ การที่เราเองก็ไม่ได้อยากที่จะให้หัวใจมันรู้สึกเป็นทุกข์อะไรกับใคร ใครที่ไม่รัก ใครที่ไม่สนใจ คุณก็จะเริ่มมองข้ามและเริ่มปล่อยผ่านและโฟกัสเฉพาะในสิ่งที่เรารู้สึกว่าเรามีความสุข เราไม่อยากที่จะเอาตัวเองไปจมปักอยู่กับความรู้สึกอะไรที่มันทำให้คุณบั่นทอนหัวใจ คุณอยากที่จะเดินก้าวต่อไปข้างหน้า คุณอยากที่จะชาร์จพลังให้หัวใจมันเกิดความพองโตอีกครั้ง คุณอยากที่จะใช้เวลาทั้งหมดในการโฟกัสกับสิ่งที่มันเป็นประโยชน์ต่อชีวิตเรามากกว่านะคะ ถ้าเรื่องหัวใจ เรื่องความรัก มันไม่ทำให้คุณมีความสุข คุณก็จะมองข้ามในส่วนส่วนนี้ไป แล้วก็จะพยายามเติมเต็มตัวเองมากขึ้นนะคะ คนโสดหน่อยสิว่าคนโสดเป็นอย่างไรกันบ้างนะ คนโสดคนที่เกิดในวันอาทิตย์เป็นอย่างไรกันบ้างเอ่ย คนโสดคุณกำลังจะเจอใครบางคนที่คุณจะรู้สึกว่าถูกใจเขานะคะ ถูกใจกันได้รู้จักกัน การเจอกันเนี่ยมันก็มีความสบายใจ พอรู้จักกันหรือได้เจอได้คุยกันแล้วเนี่ยมันสัมผัสได้ถึงเหมือนเรารู้จักกันมานานนะคะ ได้พูดคุยกัน อาจจะได้เจอกันจากการไปเรียน การทำงาน หรือว่าเรากำลังสนใจที่จะเรียนรู้อะไรบางอย่าง กำลังหาข้อมูลอะไรบางอย่าง และเราก็ได้ไปเจอคนคนนี้ คนที่เขามีประสบการณ์ คอยเข้ามาให้คำแนะนำเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคุณ อาจจะเข้ามาทำให้คุณมีความรู้สึกว่าคุณปลอดภัยด้วยนะคะ พลังงานของคนที่จะเข้ามาในชีวิตของชาววันอาทิตย์นะ มีเกณฑ์ที่จะเป็นคนที่เกิดในชาวราศีพฤษภ ลัคนาราศีพฤษภนะคะ หรือว่าชาวธาตุไฟก็มีเหมือนกันเนาะ ชาวราศีเมษก็มีโอกาสนะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะได้เจอกับคนที่อายุมากกว่าต่างกันค่อนข้างมากพอสมควรนะคะ มากกว่าน้อยกว่าระดับ สี่ถึงห้า ปีขึ้นไป หรือว่าเป็นคนที่มาจากระยะทางไกล คนคนนี้เนี่ย เราอาจจะเคยรู้จักกันอยู่แล้ว เคยเหมือนกับว่าอยู่ในแวดวงเดียวกัน เป็นเครือญาติกัน เป็นคนที่รู้จักกันเนี่ย เป็นคนในเครือญาติประมาณนั้นน่ะนะคะ ก็จะเข้ามาในความสัมพันธ์ เข้ามาเหมือนกับได้มีโอกาสใกล้ชิดกันมากขึ้นนะ หลายท่านก็อาจจะมีในเรื่องของงานบุญนะคะ งานมงคล เกี่ยวกับเรื่องหน้าที่การงานทำให้เราได้มาพบเจอกัน ก็มีโอกาสเนาะ การพูดคุยกันคนโสดเนี่ย มันจะเป็นการเริ่มต้นรู้จักกัน เริ่มต้นคุย ออกแนวศึกษานิสัยใจคอ แต่ก็จะยังไม่ได้สละโสดซะทีเดียวนะคะ บวกกับตัวคุณเองก็ยังดูเหมือนกับว่ามีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่ และเนี่ยชาววันอาทิตย์เป็นสายเปย์ด้วยนะคะ เป็นสายเปย์สายทุ่มเทชอบดูแลชอบเอาใจใส่ แล้วก็เหมือนกับว่าคุณอยากที่จะเทคแคร์เขาให้ได้มากที่สุด อยากจะทำให้เขารู้สึกว่า เขาได้รับความจริงใจได้รับน้ำใจจากคุณ ชาววันอาทิตย์เผลอๆคนโสดอาจจะมีเปย์ให้ใครบางคนด้วยนะคะ หรือว่าดูแลใครบางคนด้วยนะ ดูแลคนที่เรารู้สึกดี คนที่เรารู้สึกชอบอะเนาะ แล้วการดูแลของคุณมันก็มาจากหัวใจคุณจริงๆ มาจากความรู้สึกลึกๆของคุณจริงๆ จนทำให้ความมีน้ำใจของคุณเนี่ยมันสามารถไปเอาชนะใจใครคนใดคนหนึ่งเข้า แล้วเกิดการตกหลุมรัก แต่อาจจะยังไม่ได้พัฒนาความสัมพันธ์กันในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ก็ต้องใช้เวลานิดนึงนะ เพราะว่าชาววันอาทิตย์เนี่ยเห็นไหม พอเราจะได้เริ่มเปิดใจหรือว่าเหมือนสถานการณ์มันจะไปในทิศทางที่ดี ดูตัวคุณก็ค่อนข้างกลัวด้วยเหมือนกันนะคะ คุณดูกล้าๆกลัวๆ พอเราจะเปิดใจให้กับใครสักคนหนึ่งเนี่ย เรื่องในอดีตที่คุณเคยผิดหวังมาก่อน เรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่สบายใจ มันก็จะกลับมาในชีวิตคุณ กลับมาในความคิดคุณ จนทำให้คุณกลายเป็นการสร้างกำแพง แล้วก็ปิดกั้นตัวเองด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ชาววันอาทิตย์ยังไงก็ต้องดูแลความรู้สึกตัวเองด้วยนะ เรามาดูคนมีคู่กันนะว่าคนมีคู่เนี่ยเป็นอย่างไรกันบ้างนะคะ คนมีคู่ช่วงนี้อาจจะมีประเด็นกันเกิดขึ้นเนาะ มีความไม่เข้าใจกัน มีความหงุดหงิดใจกัน แล้วตัวเราเองเนี่ยเน้นความสบายใจเป็นหลัก อันไหนที่เรารู้สึกว่าเราสบายใจ เรารู้สึกว่าเราไม่อยากจะเก็บความทุกข์เอาไว้คนเดียว เราก็จะเริ่มเหมือนเปิดอกในการคุยกับคนรัก เปิดใจในการคุยกันมากขึ้นนะคะ อืม เดทมานะ ปัญหาใดที่มันค้างคาใจกันมาเนี่ย มันก็มีเกณฑ์ที่จะได้กลับมาเคลียร์ กลับมาพูดคุย หรือว่าใครที่มีแฟนแต่ว่ามันมีการทะเลาะกัน เหมือนเราก็ห่างๆกัน เลิกกันแต่ก็ยังไม่เต็มที่ยังไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โอกาสที่จะได้กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์อีกครั้ง กลับมาง้อกลับมาขอคืนดีกันก็มีเกิดขึ้นนะคะ หรือว่าใครที่มีความไม่เข้าใจกันเนี่ยในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นะคะ มันจะมีจังหวะดีๆให้คุณได้กลับมาใกล้ชิดกันมากขึ้น ได้กลับมาพูดคุยกัน ได้กลับมาเหมือนเคลียร์ใจกัน แล้วก็ให้โอกาสกัน ทำให้เราก็จะกลับมาเนาะ หกถ้วยเนี่ย ความรู้สึกดีๆ ความรู้สึกดีๆที่เคยมีต่อกัน เยื่อใยที่เคยมีต่อกัน รักกันที่เหมือนกับวันแรก มันก็จะกลับมาเกิดขึ้นอีกครั้ง จนทำให้คุณเกิดความสบายใจ เกิดความสุข เกิดความโล่งใจนะคะ แล้วก็รู้สึกพอจะมีความหวังมากขึ้น พอที่จะมองเห็นอนาคตมากขึ้นว่าเราจะวางแผนในความสัมพันธ์ไปในทิศทางไหน เนาะ หรือว่าใครที่อยู่ไกลกัน ไม่ค่อยได้เจอกัน ก็จะมีเกณฑ์ได้นัดมาเจอกัน อาจจะเป็นเพราะว่าเราเหมือนเกิดการงอนกัน ไม่พอใจกัน อยากที่จะเจอกัน แต่ว่าด้วยวันเวลาที่มันไม่เอื้ออำนวย ก็ทำให้คุณรู้สึกว่าน้อยใจ อาจจะมีงี่เง่าใส่กันบ้างนะคะ จนคนรักคุณเนี่ยเขาก็รู้สึกว่าอยากที่จะหาเวลามาเจอกัน อยากที่จะใช้เวลาดีๆร่วมกัน ทำให้มันเหมือนเราจีบกันใหม่ๆนะคะ หรือว่าหลายๆคนถ้าอยู่ด้วยกันอยู่แล้ว ความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ย มันก็จะมีเวลาให้กันมากขึ้น เราก็จะได้พูดคุยเกี่ยวกับเรื่องในอดีตนะคะ ว่าจีบกันวันแรกเป็นยังไง ความรู้สึกมันยังเหมือนกับวันแรกที่เรา เข้ามาในชีวิตของกันและกันนะคะ หรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ได้เดินทางไปพบเจอกับญาติผู้ใหญ่ ญาติพี่น้องนะคะ ใครที่คบกันแล้วเป็นแฟนกันแล้ว แต่ว่ายังไม่ได้เปิดตัว ก็มีแนวโน้มว่าจะได้ออกไปเปิดตัวนะคะ กับผู้หลักผู้ใหญ่กับครอบครัวได้พูดคุยกันนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ในอนาคต ว่าจะต้องมีการมั่นหมายการแต่งงานการวางแผนที่จะสร้างเนื้อสร้างตัวเป็นคู่ชีวิตร่วมกัน ถือว่าความสัมพันธ์มันก็ยังจะไปในทิศทางที่ดี ไปในทิศทางที่ทำให้คุณเนี่ยมีความสุข มีความสบายใจเกิดขึ้นน่ะนะคะ ชาววันอาทิตย์ อืม ขอดูสำหรับใครที่ไม่ชัดเจนกันบ้างดีกว่าว่าคนที่ไม่ชัดเจนเป็นอย่างไร เก้าเหรียญเนี่ยมันบ่งบอกว่าไอ้ความที่ไม่ชัดเจนตัวตนของคุณอาจจะรู้สึกว่า เราก็สามารถอยู่ได้โดยที่ไม่มีเขาก็ได้ ด้วยความที่เราเองก็มีอีโก้มีกำแพงมันเลยเป็นสาเหตุนี้ด้วยหรือเปล่านะคะ ที่ไม่ชัดเจน พลังงานของชาววันอาทิตย์คนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่อาจจะเป็นคนที่อยู่ในชาวธาตุดินก็ได้เนาะ ชาวราศีพฤษภนะ ชาวราศีกันย์ ชาวราศีมังกรนะคะ หรือว่าชาวราศีสิงห์ ลัคนาราศีสิงห์ คนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่เนี่ย เขาอาจจะเป็นคนที่ยังไม่ได้ตรงสเปคคุณแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะเนาะ มันอยู่ในช่วงเวลาที่คุณกำลังไม่มั่นใจด้วยหรือเปล่านะคะ ว่าคุณอยากจะเลือกเขาเป็นคู่ชีวิตดีไหม มันมีความ เหมือนกับว่ารู้สึกดีนะ รู้สึกถูกใจ แต่มันก็ยังไม่ได้เต็มร้อย มันยังไม่ได้เป็นความตกหลุมรักแบบมากที่สุดจนเรามั่นใจอยากจะได้เขามาเป็นคู่ชีวิตก็เป็นไปได้เนาะ ชาววันอาทิตย์นะคะ บางทีเนี่ยด้วยความที่คุณมีความเก่งมากขึ้นนะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์คุณทำงานเก่งขึ้น คุณเริ่มมี อนาคตที่ดีขึ้น เริ่มเหมือนกับว่าจับอะไรได้หลายสิ่งอย่างมากขึ้นกว่าเดิม มันก็ทำให้คุณเองเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าอยากได้ใครสักคนที่เข้ามาในชีวิตแล้วศีลเสมอกัน จริงๆแล้วเห็นพลังงานของคนที่คุณกำลังคุยด้วยอยู่เนี่ย เราอาจจะคุยกันมานานมากๆแล้วก็ได้นะคะ แต่ว่าจากที่คุณประเมินดูแล้วเนี่ย คุณก็ยังมีความเหมือนกับคิดกลับไปกลับมาอยู่น่ะ ว่าจะเอายังไงดี จะไปต่อดีไหม จะสานสัมพันธ์ต่อไปดีหรือเปล่า มันยังมีความกลัวนะคะ กับการที่จะตัดสินใจในการเด็ดขาดที่จะไปต่อกับคนคนนี้เนาะ ก็เลยคนที่จะไม่ชัดเจนเนี่ยน่าจะเป็นชาววันอาทิตย์เองนะคะ ด้วยความที่คุณยังมีภารกิจยังมีเป้าหมายในชีวิตหลายอย่างที่อยากจะทำด้วยเนาะ มันก็เลยจะมีความไม่มั่นใจกับการที่จะดึงใครเข้ามาในชีวิตแล้วจะเป็นภาระไหม จะทำให้เรารู้สึกเออไม่สบายใจหรือเปล่า อาจจะเป็นแบบนั้นไปนะคะ อืม เอาจริงๆแล้วเนี่ยบรรยากาศก็ถือว่าไม่แย่เลยนะคะ ในความสัมพันธ์ของคนที่เกิดในวันอาทิตย์ คุณจะเจอกับเรื่องราวดีๆแหละ คุณจะเจอกับความสัมพันธ์ที่เรารู้สึกว่าเรามีอิทธิพลในการควบคุมมากขึ้น มีความสบายใจมากขึ้นนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ด้วยละกันเนาะ โอเคค่ะ วันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณในการรับชมในการรับฟังแต่เพียงเท่านี้ หากชอบในการอ่านไพ่หรือว่าชอบในการทำนายก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้กันด้วยนะ วันนี้สวัสดีค่ะ ใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็อย่าลืม ทักลิงก์นะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ช่องทางรายละเอียดการติดต่อมาให้นะคะ